สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปบางแสน วันนี้แก๊งเราเหลือแค่2คนนะคะทุกคนเพราะว่าเบนซ์ทำงานแล้วก็แพ้ แขน โอเค คนขับรถของเรา เอา
ครับ สวัสดีครับ
แต่งโทนเดียวกัน
อ้าว
โดนบังคับใส่เสื้อ
ไม่ได้เราต้องเหมือนกันวันนี้ขวัญจะไม่ได้เป็นแค่ทริปไอเพื่อนร่วมทริปแต่ว่าขวัญจะเป็นตากล้องให้เรานะคะทุกคน
อ้าว
<laughs> เป็นทุกอย่างแล้ว แล้วเดี๋ยวไปบางแสนกันมาดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปทำอะไรบ้างนะคะ เหมือนมีอัปเดตแถวบางแสนมีแบบที่เที่ยวใหม่ๆเดี๋ยวพาไปกันค่ะเจอกันบางแสนค่ะ ค่ะทุกคนมาที่แรกกันก็คือซีรีนเฮาส์คาเฟ่ค่ะทุกคนพามาทะเลใช่ปะแต่ว่าตรงเนี้ย
วันนี้ฝนตก
วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกแล้วก็เป็นอีกครั้งที่แบบว่าเจอเพื่อนฝนตกอีกแล้ว ซึ่งแบบทุกคนพอฝนตกใช่ปะมีหมอกตรงนี้คิดดูดิว่าแบบ ที่ชลบุรีมีคาเฟ่แบบนี้อะคาเฟ่แบบเขียวๆอะไม่เหมือนอยู่ทะเลอะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นไงต้องจากที่ดูอะถ่ายรูปสวยแน่นอนไปค่ะไปเร็ว อะไรนะ
<laughs>
ขับ
นี่เข้าไปใช่ปะเหมือนแบบ ธรรมชาติมากอะ
ใช่ธรรมชาติมาก
เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่สองที่ซึ่งไม่เหมือนกันเลย ที่นี่คือแบบ จริงๆอะชอบภูเขามากแล้วก็ชอบทะเลแต่ว่าที่นี่แบบฮิตใจเวอร์อยู่ในฝนตกมีหมอก ไปกันค่ะเจอกันเดี๋ยวพาไปดูข้างในไปค่ะ เท่าไหร่ครับวันนี้
490
ว้าวพี่เกณฑ์เลี้ยงเย้
อ๋อนี่คือกินได้เลยค่ะ กินได้เลยปะ
กินได้เลยค่ะ
ว่า
ร้านซีรีน
อ่านชื่อ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ เขาพูดถูกอยู
โอเค่
ทุกคนอาจจะเห็นใช่ป่ะว่าแบบกินเลสบ่อยมากเพราะว่าถ้าร้านไหนมีเลสเราจะลองร้านนั้นที่ไปนั่นน่ะมึงอร่อยมากที่ไปเขาใหญ่อะเลสเขาใหญ่อร่อยไม่ใช่เขาใหญ่ดิเออเขาใหญ่
ใช่ เดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้กันหลายร้านแล้ว
เลสเขาใหญ่อร่อยมาก ใครไม่เคยกิน Red Velvet นะคะไปกิน
สดชื่นนะ มีเนื้อส้ม แต่เขาว่ามันเราน่าจะถ่ายรูปกันนานเกิน
อะไร ว้า
นี่มาแค่น้ำนะ <laughs> ถ้าเบนซ์มานะ
ถ้าเบนมาจะเห็นนะคะว่า เราจะอยู่ร้านนี้อีกประมาณ2 ชั่วโมง เห็นไหมล่ะคิดถึงเพื่อน
ถ้าตัวไม่เอาถุงออก
คิดถึงเพื่อนจะตาย คือแบบมีอะไรก็นึกถึงตลอด อยากให้มาด้วยกัน อันนี้เขากินยังไงอย่างนี้ นี่หลอกเล่นนะเห็นอยู่ ทุกคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าการกินชาเขียวอ่ะ มันทำให้ระบบเผาผลาญนะมันดีขึ้นกินข้าวเบิบแล้วก็กินชาเขียว ทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้กินเสร็จแล้วน้ำจะไปถ่ายรูปเกาะแล้วก็จะไปอควาเรียม
ถ่ายรูปชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
คนกดชัตเตอร์อยู่นี่นะจะอีกหนึ่งรูป
แล้วเดี๋ยวพาขวัญไปอควาเรียม เหมือนว่าจริงๆอ่ะตอนมาตอนนู้นอ่ะเขายังไม่ทำอุโมงค์ข้างบนนู้นข้างบนหัว
อ่า แต่ก็ไม่รู้เนาะเสาร์อาทิตย์คนเยอะป่ะ
อาจจะ แต่
ตกลงนั้นเขาทำใหม่ไหม
เขาทำไมตัว
เคยเห็น
เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
อันนี้ไปกันมากี่ปีแล้ว
<laughs> ไปกันมาหลายครั้งแล้วบางแสนแต่ว่าแบบ เหมือนมีเปิดใหม่ตลอดอะแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจตลอดเลยอะไรเงี้ย ไปค่ะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเอาเขาเรียมกันไปครับ
ไปวิ่งฝนตก
ทุกคนเรามาถึงอควาเรียมแล้วค่ะผู้ใหญ่เท่าไหร่คะ
80 บาทค่ะ
เด็กเท่าไหร่คะ
40ค่ะ
40อันนี้รวมกัน3คน240 บาทค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันไปกัน ไปกัน เด็กหญิงขนทองอยู่นะคะขนทอง <laughs> วันนี้พาเด็กหญิงขนทองนะคะมาดูปลานะคะ
อะไรเหมือนเด็กเลย
เด็กหญิงขนทองอยากดูแมงกะพรุน ทุกคนเราจะพาไปโซนใหม่กัน ที่นี่เหมือนแบบเขาทำเป็นแหล่งเรียนรู้อะ ใครที่ไม่รู้จักปลาเอาจริงๆเราก็ไม่ขนาดปลาที่กินอยู่ยังจำไม่ได้ว่าปลาอะไร
ป่าเยอะนะที่เนี้ย
ปลาเยอะเดี๋ยวไปดูโซนใหม่กัน อันนี้คือทางเข้าใหม่ดูใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก
ข้างในมีปลาด้วยนะคะทุกคน
แล้ว <laughs> โอเคมีปลาไปดูว่ามีปลาอะไร เนี่ยสวัสดีน้อง สวัสดีครับขวัญเพื่อน
อู้
<laughs>
สถานที่นะเหมาะกับการพาเด็กเล็กมาจริง
คือถ้ามีลูกจะพามาปะ
ก่อน
<laughs> มีแฟนก่อนเพื่อนน้องน้ำนั้นโสดนะคะอุ้ย พี่เกณฑ์เพื่อนพี่เกณฑ์อะ
อ๋อ
สวัสดีดิ ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่เลยอะ อุ้ยปลาดาว
ปิงเขาให้ดูปิงไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็เห็นปลาดาว
ไม่มีปิงเหรอ
ไหนอ่ะ
เอ้า
ปิงทะเลน่าจะอยู่ในไอแบบ
หรอ
ขอบหรือเปล่า
หรอ ไหนอ่ะ
นั่นไง
โหอยู่ซะไกลเลยไม่ดูละ
นั่นไง เพลงทะเลพี่เคน นี่ไงหอยเม่นปะเขาเรียกว่าอะไรหอยเม่น หอยเม่นขวัญ
กินได้ปะ
ไม่ได้ค่ะเพื่อน ทุกคนคะเรากำลังจะเข้าอุโมงค์กัน
ตอนนี้เราอยู่กันในอุโมงค์ใหม่
อุโมงค์ใหม่
ใหม่สำหรับเรา
สำหรับคนอื่น ทุกคนมันน่ารักมากเลย คือแบบเหมาะสำหรับพาลูกมามาก
เด็กก็ได้
เด็กๆแต่ว่าไม่มีลูกคุณ
เดี๋ยวพอเป็นลูกแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปทัวร์อุโมงค์กันดีกว่านะครับไปกันครับ นี่ทางเข้าใช่ปะ ไปกันต่อ คนเยอะเพราะว่าเป็นวันเสาร์ นี่ อุ้ยอุ้ยดูน้องนี่ เหมือนเด็กอยู่ ถึงจะอายุจะ23แล้ว โอ้ยทุกตัวมีหน้าหมดเลยอะ เฮ้ยน้องมองกล้อง
เขาจะบอกว่ามันไม่ใช่ลูกตานะบอกมันมองกล้อง
น้องมองกล้อง
เพราะว่าเขาเจอโจทย์นะ
อะไรจดเลย
นู่นนะ
จดอะไรหรอ
มันเก๋ามันเก๋าอ่ะ
ปลาเก๋าเหรอ
เออเก๋าอ่ะ
อุ้ยดูน้อง
อันนี้มันไม่ใช่กับมันเขาเรียกอะไรปลาอะไรอ่ะ
ปลาฉลามไม่ใช่
ปลาฉลามขึ้นบก
ไม่รู้ จิ้งจกยัดไส้ ขออนุญาต
แล้วเราดูป้ายแต่เราก็ไม่จำชื่อปลากันนะครับ
ไม่จำชื่อ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ bye bye ครับไปเจอกันที่อื่นจ้า
นี่นะครับทุกคนเรามาถึงร้านอิ่มอุ่นกันแล้ว
อิ่มอุ่น
จิ้มจุ่ม
<laughs> จิ้มจุ่ม
เขาบอกว่าเป็นอาหารเช้าของคนชลบุรีที่เปิดตั้งแต่6 โมงถึง3 ทุ่มก็คือจะเป็นอาหารเช้าช่วงไหนก็ได้มาก็แบบ
อ๋อ3 ทุ่มก็คือเช้า
มีตลอดใช่ ก็คืออาหารเช้าแล้วตรงนี้มันเหมือนพี่เกณบอกว่าเป็นอะไรนะ
เหมือนเขาเพิ่งจัดแข่งหรือแข่งไปแล้วไม่รู้
เขาจะ จัดแข่งรถเหรอ เนาะ
เมื่อกี้เราได้ไป test สนามให้แล้วนะครับ
ไม่ใช่
แต่ไม่ได้ test ขอบสนามนะ <laughs> test ถนนให้แล้วเฉยๆ
ร้านนี้แบบเห็นเขารีวิว แบบน่ากินเนาะอาหารอะ
ใช่ก็ดูในรูปมันไม่ใช่แค่อาหารเช้าอย่างอื่นก็มีก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่แค่แบบ ใช่ ติ่มซำ
ต้มยำเออ
น่ากินมากของแบบดูแบบ
ครั้งที่แล้วเรามาเคยกินอะไรนะโกอัน
โกปีอะไรนะโกอัน
เออแล้วรอบนี้เรามาลองกินติ่มซำที่
อิ่มอุ่น
อิ่มอุ่นกันบ้าง
ไปค่ะ
สั่งเมนูอาหารก่อนนะครับ
ด้วยการสแกนนะคะทุกคนมาต้องสแกนแล้วก็เขาให้ชามาด้วย ชาร้อนใช่ปะ
ใช่
อ่ะพี่แกลองชิมให้หน่อยนะโอ้แต่ว่าควันขึ้น ว้าว ซิมระวัง อย่าเล่นมุกร้อนนะ
เอ้า
อะไร
โอ้กำลังจะเล่นเลยโหมัน signature ประจำตัว
จะเล่นเหรอ อะไร
แต่ทีนี้เล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมอะ
เอาก็ตัวพูดไปแล้ว
เหรอ เป็นไงแล้วรสชาติเป็นไง
ก็รสชาติชาร้อนนะครับ
คล้ายๆน้ำเปล่าไหมหรือว่าแบบ
ก็ชาลวกไงี
จ นๆอ๋อโอเค
ชาลวกน้ำร้อนนะ
อยู่ๆก็เป็นคนจีน
เฮ้ยคนทำไมนะ
อย่าเอามาชนแก้วกัน
เออชนดิชน
ชนแก้วแบบคนจีน
เมื่อกี้คือบอก
มาเปิดให้ดูโหร้อนทุกอัน ไปครับลองกินกัน
เอาเลย กับทุกคน
อันนี้ตัวจิ้มของเขาแหละ
อันนี้คืออะไร
ได้ค่ะ
นี่อันนี้น้ำจิ้มเขามันน่าอันนี้มันน่าจะเป็นพริกปั่นแล้วอันนี้เป็นเหมือนจิ๊กโชว์
อันนี้อะไร
ครับ
อันนี้เขาสั่ง ซาลาเปาลาวา แล้วก็ แซลมอนนึ่งมะนาวค่ะทุกคน
เนี่ยแต่อันเนี้ยหอมมากที่ตัวสั่งมันคืออะไรนะถุงทองอ่ะ
ถุงทอง ข้างในเป็นกุ้ง
ไปลองชิมกันนะครับ
กินเลย อันนี้กินกับอันนี้ค่ะ จิ้มใช้มือก็ได้นะอันเนี้ย
อ่ะ
เออใช้มือได้ถุงทอง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่มัดนี่มันก็กินได้ใช่ไหม
กินได้
อันนี้คืออะไร
ฮาเก๋าตัว
เออฮะเก๋า
เก๋าฮาเก๋าแล้วมีกุ้งข้างใน
ฮะเก๋า
ฮาเก๋าคือปลา
เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้กันดีกว่า ถุงทองอ่ะ ขวัญจัดเลยกินเลยเอาของพี่เกมกินได้แหละ
อะไรเพื่อน
กรอบ
อืม
โคตรกรอบอ่ะ นี่ขนาดตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อืม
อร่อยนะ ผมว่าโคตรอร่อยต้องสั่งมาลองนะครับ เตี๋ยวหลอด เตี๋ยวหลอดอะไรสักอย่างอ่ะ ควันขึ้นเลย
มาทะเลแต่ว่า กินมาม่า
แจ่วทุกอย่างเลย
เราซื้ออันนี้ให้เขาหน่อยได้ไหม
ฮะ ทำไมอ่ะ
เขาจะแกะให้ดู ดูนะ เห็นปะ
ลาวาเลยอ่ะ
ลาวาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็หยดดิเดี๋ยวตัวก็อดกินลาวาเนี่ย
น่ากินมาก เขาก็วางไว้เหมือนเดิมรอกินก่อน
เอาโชว์ไว้โชว์กล้องไว้เฉยๆ
ชิม อร่อย เป็นไงเพื่อน อันนี้กินได้นะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณขวัญ
อร่อยค่ะ
ช่วงขวัญทอง
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อย คนเป็นฝรั่งเลยนะอร่อย
อร่อย
หิวแล้วค่ะ
อันนี้อะไร
ใช่
อันนี้อะไร
หิวมาก
อายุมา
ไข่เยี่ยวม้าให้เขาดูนะ ก็เห็นในรูปยำรวม นี่แต่ไอเนี่ยหมู
รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็
สุก
เหมือนพอดีอ่ะเหมือนอารมณ์เหมือน
รสชาติ
เออ
กลางๆกินได้เลยใช่ไหม
กลางๆ
นี่มันอร่อยทุกอย่างเลยวะ
หรือเราหิวหรือเปล่า
เออหรือเราหิว อร่อยไหม
ตอนเรามาฝนตกใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ แสงแดดออกแล้ว มันพอดีมากเลยทุกคนตอนเช้าอะเหมือนเราไปโซนที่มันเหมือนแบบ ภูเขาอะ กับแบบฝนกับฝนหน่อยอะคือ เข้ากันมากมีหมอกอะไรเงี้ย
จริงๆไปที่ก่อนหน้าเนี้ยที่ไปที่คาเฟ่ที่เป็นเขียวๆอ่ะ
ซีรีนเหรอซีรีนเหรอ
เออ ฝนตกมันก็ดีนะ
อืม
แบบดูธรรมชาติขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อยากให้ทุกคนเห็นการถ่ายรูป เปิดอะไรรูปอะ ยอมตากฝนเพื่อลูก
อร่อยทุกอย่าง
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อน
ขอไปทานก่อนนะครับ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่คาเฟ่
ทอปิก้า
ทอปิก้าไม่ใช่
ฮาซ่า
คาซาทอปิก้า เป็น วิวเห็นแบบวิวทะเล
แต่ตอนนี้เราขึ้นมาหลบแดดกันก่อนนะครับ
ฝั่งโน้นเลยครับ มันร้อนมากทุกคน
ตอนนี้เป็นเวลา 4:44
ตอนแรกที่บอกว่าต้องการแดดใช่ปะ ตอนนี้ไม่ต้องการแล้ว ร้อนมาก
มันเยอะไปถ่ายรูปไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวพาทุกคนไปชม คาเฟ่น่ารักนะมีแบบใครชอบแบบโทนสีชมพูอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดกับสีพาสเทลดีเลย ไปครับขออนุญาตไปถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนฟังดูนะอันนี้พี่เกณฑ์ซื้ออะไรกล้วยอะไรกล้วยอะไรคะ
ใช่ สมูทตี้กล้วย
กล้วยของขวัญไปแล้วคะ mango
ใช่มะม่วง
มะม่วงกับพีชปะหรือเปล่า
เหมือนโซดาเลย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปค่ะเจอกัน
พาทุกคนมาดูวิว
ทะเล สีดำ
ผม
อะไรตัว
ถ่ายจนหน้าจะไหม้อยู่แล้วครับ
พริกแต่
ผมถ่ายจนหน้าจะไหม้อยู่แล้วดูข้างนี้ กับข้างเนี้ย หันถ่ายเลยข้างเดียวข้างนี้
แฟนที่ดีคือแฟนที่ถ่ายรูปเก่งและถ่ายรูปเป็นนะคะทุกคน เรา เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วนะคะทุกคน
หน้าแทบไหม้เลย ไปเราจะไปหาอะไรกินทานกันดีกว่าที่ตลาด
ตอน อ่างศิลา
ให้เขาย่างให้แล้วเราไปหาหน้าที่นั่งริมทะเลกัน
ของถูกมากนะคะอ่างศิลาทุกคนถ้ามาบางแสนไปที
เคยไปเหรอ
ของถูกมากถูกและดีมีอยู่จริงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วไปล้างนั่งหาดวอนนภา กันหรือว่าหาดบางแสนก็ได้
ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีบ๊ายบาย
ไปกันครับทุกคน อันนี้เรียกว่าอ่างศิลา ตลาดอ่างศิลา
ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
ไปเร็ว
เราจะมาซื้อกุ้งปูกันแถวนี้นะครับ
ระวังนะครับทุกคน
ให้เขาย่างให้แล้วก็ไปหาที่นั่งกินที่ทะเลกัน
ระวังระวัง ไปกันของสดและถูกมากแล้วก็มีเหมือนที่ย่างก็แบบเขามีตรงเนี้ย
เราซื้อของสดแล้วก็ไปย่างข้างๆได้มันมีที่
ใช่ใช่
ให้ย่างฝั่งนู้นหรือบางทีที่ร้านเขาก็ย่างให้
อืม ตอนนี้เราจะกินปูกุ้ง พี่เกณฑ์จะกินหอยได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ แต่ว่าเขาจะกินปู
ก็ดูไปก่อน เราไปหากุ้งหัวมันกัน นี่ไงกุ้งหัวมันโลละ300แต่มันตัวเล็กป่ะ
ใช
หรือลองไป่ดูเดี๋ยวลองไปดูร้านอื่นก่อนป่ะ
โอเค
เผื่อมันได้ตัวใหญ่กว่านี้จะได้ไม่ต้องแกะเยอะ อันนี้หัวมันแก้วใช่ไหมแม่
นี่จะเป็นมันเยอะ
มันมีมันแก้วไหมหมดแล้วอ่ะ
มันแก้วน่าจะหมดแล้วนะ
หรือว่าเราเอาไหมล่ะ
กินมันเยอะก็ได้มั้ง
มันเยิ้มโลหนึ่งเนาะ
เอาอันนี้โลนึงครับ เอา2ตัวนะครับ
อันนี้เราเอาครึ่งโลนะครับ ที่เขาลดให้เหลือ600พี่เกณฑ์คะได้อะไรมาคะ
ได้กุ้งปูแล้วก็ หอย
หอย
เดี๋ยวจะไปหาที่ทานกันนะครับ
ไปครับอันไหนกุ้งกี่โลคะ
กุ้งโลเดียวครับ
แล้วปูอะคะ
ปูครึ่งโลครับ
ปูไปครับไปครับ
ไป มาถึงชายหาดบางแสนแล้วนะครับขวัญมาช่วยโชว์ เสบียงเราพร้อมแล้วเราไปหาที่นั่งกินข้างทะเลครับไป
คือมืดแล้วอ่ะทุกคนตอนแรก
ว่า จะถ่ายพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกให้ดูแต่มันไม่ทันจริงๆขอโทษด้วยค่ะ ไปการข้ามถนนไปดูฟิวบางแสนว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงนะคะดูรถ
ไป หาโต๊ะนั่งกัน
ด้วยนะคะทุกคน
กลับมาอีกทีกล้องหาย
ทุกคนนี่คือหาดบางแสนนะคะ ร้านอาหารเยอะมาก เห็นไหม
ร้านอาหาร มี
ลมเย็นมาก บางแสนเช็ค
นี่เมื่อกี้ไปอ่านป้ายนู่น
อะไรคะ
ที่นั่งทีละ50จันทร์ถึงพฤหัสนั่งได้ถึง3 ทุ่ม
ตัวเห็นได้ไงอ่ะ
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่งได้ถึงเที่ยงคืนนะ เขาดำเพิ่มแสงให้ด้วยนะ
<laughs> ทุกคนคลื่นแรงมากค่ะ
แต่มันดำอยู่แล้วอะ
คลื่นแรงมาก
ลมแรงตรงนี้ไม่รู้ว่าไมค์จะเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะสุกสุกสักสักสุกสุกสักสัก
นี่ไปดูว่าขวัญ จะเตรียมอาหารหรือยัง
ไปแอบดูว่าขวัญทำอะไรอยู่ดีกว่าไป เดินแอบไปเดินส่องข้างหลัง เดินไปเงียบๆ ซูมนี่ซูมนี่ซูมเลยเฮ้ยผมรู้มากวะ
เฮ้ยทุกคน เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ วิวบางแสน ที่แบบทุกคนแบบต้องมาแล้วก็มาที่นี่
น่าจะเคยมานะ
ก็ต้องทุกคนอ่ะต้องนั่งแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่วันนี้คลื่นแรงมาก
คือแรงมาก จริงๆอ่ะ
แต่ลมเย็น
เราเจอข่าวที่เป็นแบบก่อนหน้านี้ที่แบบคลื่นมาแรงๆอ่ะตรงหาดแต่วันนี้หวังว่าจะไม่เป็นนะคะเพราะว่าเราจะกินกันแล้ว ก็ มีอะไรจะพูดไหม
ฮะ
มีอะไรอยากพูดอีกไหมคะ
ไม่มีหิว
เราจะปิดคลิปแล้ว
ข้าว
น่าจะไปคลิปแล้วนะคะ ขอฝากไปด้วยกับ One Day Trip บางแสนนะคะ จะบอกว่ามีสถานที่โปรดไหม ชอบอันไหนที่ไปมาวันนี้ อาขวัญ
คาเฟ่ที่มันเป็น
คาเฟ่อันไหน
คาเฟ่แรกเลยที่ไป
ซีลีน พี่เกณฑ์ชอบอันไหนคะ
อะไรวะ ไอ้ที่มี ไอ้มัดมัดนั่นนะ
มัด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 
ที่กิน <laughs> ที่ทอดกรอบอะ
อ๋อร้านอาหาร
หมูชอบหมูอะไรนะ
อ๋อร้านอุอิ่มอิ่มอินอุ่นอินอุ่นเออ
เออ ชอบหมู
ชอบหมู
มันเรียกว่าหมูอะไรแล้ววะ
ถุงทองว้าว
เออถุงทอง
ถุงทอง
โคตรอร่อยชอบอันนั้นแหละ
เออ
แล้วก็สะพานปลา
สะพานปลา
สะพานไปที่ไหนอะคะ
ใช่ป่ะ ก็เนี่ยที่เราซื้อไป
สะพานปลา
ตลาดวะ
เออตลาดอ่างศิลาเอ้ยมันก็เรียกสะพานปลาไอ้ตลาดนั้นนะเออ
ตลาดอ่างศิลา อ๋อเหรอ อ๋อโอเคชอบ
นั่นแหละชอบเพราะว่าได้กินครับ
น้ำอ่ะ
น้ำชอบคาเฟ่แรกเหมือนกันซีรีนเฮาส์คาเฟ่มันแบบมันไม่ใช่แค่ทะเลอะแต่ว่ามันเหมือนมาแบบภูเขาด้วยแล้วก็มาเจอทะเลด้วย
เอออากาศก็กำลังดีด้วย
ใช่ ได้ฝนตกตอนเช้าแล้วก็ <laughs> ได้แดดตอนที่ต้องการรูปมากๆอะไรเงี้ยเออ
แดด สองฤดูเลยนะวันหนึ่ง
เออร้อน ฝน
มีหนาว
แดด
หนาวแดด
เออหน้าน่าจะครึ่งหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็ไปยืนกดรูปให้ตัวไงน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
วันนี้ถ่ายเอ้ย
ดำไปครึ่งนะ
ทากันแดดมาก็ไม่มีผลนะคะทุกคน
ทาไปตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้า โอเค ฝากคลิปไปด้วยกับวันในทริปของพวกเรานะคะหวังว่าจะชอบแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปใหม่กับคลิปรายการเมื่อไหร่จะไปเที่ยวนะคะ ฝากทุกคนด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ